ผมฉีดให้เฮ้ยเดี๋ยวหมด
ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่าหมดก็สามารถซื้อ box set โทมัสก้องได้นะครับ
อ่า
แล้วเก็บตังค์ที่ใครคะ
เก็บตังค์เหรอครับ
วางบินที่ดูมันดีหรือเปล่า ลงชื่อคนซื้อโทมัสได้ไหม
ได
อุ้ย้แต่ว่าโทมัสมีแล้วไง
มีอะไรมีกล้องเหรอ
มีน้ำหอมแล้วครับ
อ๋อ โอเคยังคะเอายังคะอ่ะค่ะ สวัสดีค่ะโทมัสก้อง
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บสวัสดีครับ
บ
อ่ายังยังเออ อันนี้คืออะไรคะ ขายของอยู่หรือเปล่า
อืม
หอม
หอมมาก
น้ำหอมหอมหรือพี่โทหอม
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าจะเป็นน้ำหอมสิ
ไม่แต่ว่าน้ำหอมเนี้ยมีกลิ่นพิเศษอยู่ครับ
เออ
ก็คือว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่น skinship ก็คือว่าจะเป็นกลิ่นตามผิวหนังคนเลยครับว่าแบบ
อ๋อ
คือมันจะ adapt ไปตามกลิ่นผิวหนังของเรา
อ๋อแล้วแต่คนใช่ไหม
อ่า อ่า
ใช่ครับผมก็จะมีแบบทุกคนก็จะมีความ special ในเรื่องของ
ใช่เพราะทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง
ใช่แล้วครับ
อ่าแสดงว่ามันจะเปลี่ยนไปตามคนที่ฉีดใช่ไหม
ใช
ใช่ครั่บ
แล้วตอนพี่โทโดนฉีดกลิ่นพี่โทเป็นไงน้องกล้องรีวิวซิมันต้องรีวิวซิเราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
แต่เขาต้องขอต้องต้องดมใหม่ก่อนจำไม่ได้โอ๊ย
เป็นไงเป็นไง
ก็เป็นกลิ่นกลิ่นหอมครับ
เออหอมหอมยังไง
หอมยังไงครับ
หอมแบบอืม
เออ ระหว่างตรงดมตรงมือกับดมตรงแก้มไหนหอมกัน
ไม่เพราะว่าตรงแก้มไม่ได้ฉีดไงแต่ว่าตรงมืออะฉีดฮะ
อ๋อ
รอเล่นครับรอเล่นรอเล่น
ทำดีๆทำดี
เออ แล้วถ้าน้องกล้องฉีดกลิ่นจะเป็นยังไงคะ
ครับ ก็จะมีแบบฮิตครั้งเอ้ยฮิตครั้งแรกเลยนะครับ ก็จะมีเป็นกลิ่นของความหวานนะครับ
เออ
เป็นความสดใส
เออ
แล้วก็มีความน่ารักอยู่ในนั้นด้วยครับ
เอออ่ะยังไงเนี่ยการได้มาเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมครั้งแรกของเราทั้งคู่ไหนบอกความรู้สึกหน่อยซิเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วแบบคือตื่นเต้นมากๆเลยแบบตอนที่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ EverPink นะแบบในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำหอมครับก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของ
อืม
EverPink ครับ
อืมน้องกล้องล่ะคะ
ๆครับก้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าแบบรู้มาว่านี่เป็นแบบน้ำหอมตัวแรกของทาง EverPink เลยครับแล้วก็แบบ
อืม
ดีใจที่เราได้เกียรตินี้แล้วก็แบบได้มาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็แบบได้ร่วมงานกับ EverPink ด้วย
ครับ
อ่าเป็นไงตอนที่แบบพี่ๆเขาเอาน้ำหอมมาให้เราแบบได้ดูได้ดมเราแบบเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือโหแบบตอนที่เราอยู่กองใช่ไหมคือแบบหอมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบ Soul Spark กลิ่น
อืม
Sweet Nothing แล้วก็กลิ่นตัวนี้เลยครับ Skinship ตัวนี้คือแบบหอมมากๆเลยครับแล้วรู้สึกว่าแต่ละกลิ่นอ่ะมันมีความ unique ของตัวเองด้วย
อืม
ก็คือแบบคอนเซปต์ของไลน์เนี้ยก็คือเป็น Essence of Emotion
อาจะเป็นแบบว่าเรียกว่าไงนะ
เป็นแบบ capture the moment ในชีวิตของพวกเราครับ
อ่าใน ในแต่ละวันใช่ไหมว่าแบบเจออะไรมาบ้าง
อืม ใช่ครับผมก็แบบก็สามกลิ่นนี้ก็จะ represent ใน อ่าส่วนต่างๆในชีวิตครับอืม
อ่า น้องกล้องล่ะคะ
ครับก็ตอนที่ได้รู้ว่าแบบมันมีสามกลิ่นนี้ก็คือกล้องอ่ะได้ลอง Sweet Nothings ก่อนอันแรก
อือฮึ
จะเป็นแบบกลิ่นที่มีความหวาน
อืม
แต่แบบมันจะไม่หวานมากจนเกินไปเพราะแบบมันจะมีแบบ Black Pepper มาตัดเลี่ยนด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรนะที่บอกว่าเป็นแบบเบอร์รี่
อืม Black Currant ครับ
อ่าครับมันก็จะแบบมันตัดตัดเลี่ยนทำให้แบบไม่หวานจนเกินไปเพราะแบบใช่เพราะส่วนตัวก็แบบชอบแบบน้ำหอมกลิ่นหวานอยู่แล้ว
อืม Sweet Nothing
อืม
ก็เลยแบบเลือกอันนี้มาลองก่อน
ครับ
อืม
น้องก็เลยชอบเลย
ใช่
ชอบน้ำหอม
ใช่
ใช่เลยชอบน้ำหอมมาก
เออ
โอเคครับ
อ่าถ้าให้เราเลือกหนึ่งกลิ่นในสามกลิ่นให้แฟนๆเราจะเลือกกลิ่นไหนให้แฟน
ถ้าให้แฟนๆเลยนะครับผมให้เป็น Sweet Nothing ครับแล้วก็ Skinship Sweet Nothing คือ
ๆถ้าถ้ากลิ่นเดียวล่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กลิ่นเดียวเหรอไม่เอาอยากให้สามกลิ่นเลย
อ่า
อ๋อแต่แต่ขอหนึ่งกลิ่นได้ไหมขอหนึ่งกลิ่นที่จะให้แฟน
กลิ่นเดียวเหรอ งั้นขอเป็นกลิ่น Skinship แล้วกันครับเพราะว่าการที่เราได้มาอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนกับคอนเซปต์ของ
ๆอ่า
Skinship นี่เอง
อ่า
ครับก็รู้สึกว่าแบบเอออยากดมกลิ่น Skinship
อ่าน้องกล้องร้านเลือกหนึ่งกลิ่นให้แฟนๆอืม
กล้อง กล้องก็เลือกกิน Skinship เหมือนกัน พี่โทรลอกนะเนี่ย
เอ้าอ่าพี่ผิดเอง
ไม่ก็เลือกกิน Skinship เพราะว่าแบบคือพอเราฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเนี่ยคือทุกคนจะแบบมีกลิ่นเฉพาะที่ไม่เหมือนกันรู้สึกว่าแบบมันมันมันแบบมันพิเศษที่แบบว่าน้ำหอมอันเดียวกันเนี่ยแต่พอแต่ละคนฉีดแล้วแบบมันจะออกมากลิ่นไม่เหมือนกันก็เลยชอบกลิ่นนี้ครับเพราะแบบมันมันเจ๋ง
อืม
อืมอ่ะให้ทั้งคู่ฝาก EVERPINK กับแฟนๆหน่อยสิ
ครับผมก็ขอฝาก EVERPINK กลิ่นน้ำหอมที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้ำหอมที่แบบหอมๆเป็นแบบ perfume อย่างนี้นะครับก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับ Skin <laughs> EverPink Essence of Emotion ครับเป็นคอลเลกชันตอนนี้ก็มีขายเป็น box set นะครับโทมัสกองมีอยู่3กลิ่นครับ
อืมกล้องอะไรอ่ะ
ครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมอยู่นะครับก็ทาง Everpink เนี่ยก็มีให้เลือกถึง3กลิ่นเลย
อืม
ทุกคนสามารถแบบไปลองได้นะครับว่าแบบชอบกลิ่นไหนก็สามารถซื้อได้ที่ Eve and Boy เลยนะครับผมก็ไปลองดูได้นะครับรับรองว่าหอมแน่นอน
ครับผม อืม
อืมอ่ะเป็นไงมั่งใกล้ถึงแล้วกี่หมื่นฟ้า fan meeting
เฮ้ย
อุ๊ยคือ keyword คำเดียวที่ผมจะพูดคือพร้อม
อืม
เฮ้ย
เอาเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้
มั่นใจ
ผมพูดแค่นี้
พี่นักกันบอกว่ามั่นใจ
เออเขามีเพลงที่เขาอยากเต้นอยู
อ๋อเฮ้ยเราจะเห็น
่
step การเต้นของพี่โทเหรอคะ
หมายถึงว่าร้อง
อ๋อ
ไม่รอดเหรอ
อย่าหยิกน้องพี่โท
อะไรก็เพลงพี่พี่โตจะไม่ขยับตัวเหรอพี่โตจะยืนร้องอีกแล้วเหรอร้องเพลงนี่ไง
หึ
ประเทศไทย
ยังไงยังไง spoil หน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างซ้อมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห คือเห็นแต่ละโชว์นี่แบบ คือทุกคนตั้งใจมากๆเลยครับแล้วทุกคนอยากแบบทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ ซึ่งแบบก็รู้อยู่แหละว่า ในแก๊งกี่หมื่นฟ้ามีตัวท็อป
ก็คือเรานั่นเอง
<laughs> ไม่แบบอูอูอย่างนี้อูอูปอ
เออ ทำไมเราไม่มั่นใจว่าเราคือยอดมงกุฎของกี่หมื่นฟ้าบ้างล่ะคะ
ครับ ก็มีความมั่นใจ แต่ว่าก็นิดหนึ่งครับ
อ่า เออ
นิดหนึ่ง
ครับก็ก็ขอ spoil ว่าแบบคือเพลงส่วนใหญ่อะผมว่าทุกคนเคยได้ยินมาหมดแล้วทุกคนร้องตามได้แน่นอนแต่มันจะมีแบบบางเพลงเหมือนกันที่แบบว่าคือส่วนตัวเราเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนที่
เออ
อือฮึ
เราจะแบบอันนี้เหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะแบบน้องกล้อง
เพราะแบบเราเกิดไม่ทันไง
อ่า
หืม
แล้วแล้วทำไมเราถึงได้เลือก
มันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
มีขนาดนั้นเลย
แล้วทำไมเราถึงได้เลือกมาทั้งที่เราไม่เคยฟัง
เพราะแบบไป search กันดูแล้วแบบเราคุยกันแล้วแบบไม่ใช่แบบแค่พวกเราเฮ้ยมัน
อ่ะ เฮ้ย
อยากอยากอยากให้เราม่วนจอย
ใช่ก็แบบมีคุยกับทางผู้ใหญ่ด้วยครับช่วยช่วยกันเลือกครับเพราะแบบบางเพลงคือมันไม่ได้ร้องคนเดียวไงมันก็แบบร้องกันหลายๆคน
อืม ครับ อือฮึ แล้วก็แบบแฟนแฟนวีเนี้ยคือแบบมีเพลงหลายช่องมาก
จริง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
ช่องสาม
สี่ห้า
ช่องเจ็ด
อืม
เอาเล่นกับน้องหน่อยเร็วแฟนเก้าต้องมาแล้วลูก
เอาเลยจ้า
ช่องเก้า ท็อปไม่ไหว
ต้องวันไหม
ช่องวัน
อืม
อืม
ช่องดูมันดี
เออ
อ่า
อ่ะยังแล้วยังไงแล้วเราจะได้เห็นอะไรบ้างโชว์คู่มันแบบเพลงคู่มันจะแบบโชว์เต็มเต็มครั้งแรกในแฟนมีตใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็คือ พูดยังไงจะไม่ให้ spoil ดี
รู้หมดละ
อ่า
จะบอกชื่อเพลงก็พอ
โอเคได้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 เป็นเพลงที่ทุกคนแบบเคยได้ยินมาแน่นอนครับ เป็นเพลงที่ไวรัลในทุกแพลตฟอร์ม
อ่าจริงจริงจริง เฮ้ย
อืม
อันจริงๆว่าทุกโชว์แบบแทบจะทุกโชว์ก็แบบเป็นเพลงไวรัลหมดเลย
เราเราเป็นแฟนฉันเรานะนี่ไวรัลทุกแพลตฟอร์มหรือเปล่า
ก็อยากให้พี่ๆไปฟังครับผม เพราะว่าเพลงนี้น่ารักมากเลยครับ
อ่ะแสดงว่ามันก็ต้องมีแบบโชว์เป็นคู่ๆใช่ไหม
ใช่
ก็อาจจะมีครับผม
มี
ต้องมีลูกมันต้องมี
มี
มันต้องมีมันต้องม
มี มันต้องมี
อ๋อมันต้องมีมันต้องมี
ี
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราต้องพูดถึงคู่เราว่าคู่เรามันจะแบบอยู่ไปในดีกรีทางไหนทางหวานทางร้อนทางเผ็ดหรือทางเปรี้ยว
อืม อืมผมว่านะทุกคนต้องรอติดตามดูเหมือนกันจริงๆเพราะว่าแบบมันค่อนข้างน่าสนใจอยู่
อืม
อืม น่าสนใจยังไงเหรอครับ
เฮ้ยอย่าถามดิเดี๋ยวเผลอ spoil
ยังไงยังไงสักหน่อย
ยังอ่ะยังไงพี่โท
มันจะไปทางไหนความความแบบดีกรีความมันจะไปทางไหนพี่โท
มันจะไปความเท่ก่อน แล้วมันก็จะไปความน่ารัก
เออ
แล้วจะมีแบบความหวาน
เออ
มีความแซ่บนิดนึงครับ
เออแปลว่าพี่โทพี่โทจะโชว์ซิกแพคเหรอคะ
อันนี้เกิด โชว์เดียวกันใช่ไหม
เอ่อก็ต้องรอติดตามดูครับ
อ่า
อืม
ยังไงพี่เขาจะโชว์ซิกแพคหรือเปล่าน้องก้องปากสั่นทำไม
อันนี้อันนี้คือโชว์เดียวกันปะเนี่ย
ครับผมแต่ว่าแบบแต่คือเพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบทุกคนจัดเต็มมากๆ
คิด
คืองานไม่ใหญ่แน่นะวิ
อื
อย่างนี้เลย
อ๋อ
ม ก็ใหญ่อยู่นะบัตรโซเอาแล้วอ่ะ
ใหญ่ครับผม
เออยังไงสิน้องก้อง spoil หน่อยเถอะมันไม่โดนอะไรหรอก
อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้
อย่างดีก็โดนพี่ออฟว่าแค่นั้นก็อุดหูไป
ไม่ก็ถ้า ก็ถ้า ก็ถ้าน้องกล้อง spoil เขาคัดออกได้
ไม่เขาไลฟ์เขา
ไม่พวกพี่ไลฟ์
จริงปะเนี่ยอันนี้ไลฟ์เหรอ
จริง tag พี่ออฟแล้วด้วย
พี่ออปชั่นดูอยู่สักห้องเนี่ยเหรอลูก
สวัสดีครับพี่ออปชั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังไงสิ
ก็อยากให้ทุกคนมารอดูจริงๆเพราะแบบคือผมเห็น list list โชว์คือเยอะมากจริงๆ
อืม
อือหือ
เหมือนแบบ เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
เอา
ก็เป็นคอนเสิร์ตไง
ไม่แบบเป็น fan meet ที่เพลงเยอะ
อืม
อ๋
มาก
อืมอืมอืม
อ
ๆแบบถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเกินแบบยี่สิบ
อ่ะ
ไม่เกินเหรอเกินสิบห้าอะ
อ่ะอ่ะ
แน่
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวยังไงดีกะอ่ะแต่งตัวยังไงมาเจอเรา
ๆโหคือแบบมันมีเพลงหลายแนวมากเลยอะ
อ่ะแล้วอยากให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมาเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบ benefit กับแฟนๆด้วยอยากให้แฟนๆมาเจอเราแบบไหน
อ๋อจริงด้วย
อืม อยากแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักมาครับ ในสไตล์ของตัวเอง
อืม
หรือไม่ก็แต่งตัวตามแก๊งขี้หมื่นฟ้าเลย
ยังไงล่ะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงหน่อย
ก็คือแบบใส่ชุดโชว์มา
แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงล่ะพี่โท
ใช่ใช่ใช่
งั้น งั้นเดี๋ยวบอกพี่สไตลิสต์บอกว่าแบบให้ปล่อยสีชุดมา
เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ
เอาเป็นว่ารอ Official ประกาศครับ
เอาชุดไหน
อ่ะอย่างอย่างธีมของงานเนี้ยมันคืออะไรคะธีมของอ่า fan meet ของเราอ่ะ
ธีมของงานนี้ใช่ไหมครับ อ๋อธีมของ fan meet
ใช่ครับ
รักกันไปวัน
เอ่อธีมของ fan meet จริงๆแล้วมีหลายธีมเลยครับ เพราะว่า เกือบละ เพราะว่าแบบมันเป็นพูดพูดซะว่าเป็นท้องฟ้า
อ่
ๆอ่า
ละกัน แล้วท้องฟ้าในแต่ละเวลามันก็จะ
า
งั้นก็ให้แฟนคลับแต่งตัวเป็นก้อน
ไม่เหมือนกันครับ
อ่า
เมฆพระอาทิตย์ดวงดาวพระจันทร์
ครับผม หรือไม่ก็แต่งแต่งตัวเป็นท้องฟ้าเลยก็ได้
เออ
เออใช่เพราะแบบ
เป็นก้อนเมฆมาเลย
คือท้องฟ้าแต่ละช่วงเวลามันก็แบบมันแต่ละ mood แต่ละโทนมันก็ต่างกันไงทุกคนก็ใช่ก็ต้องแบบ
เออ โอเค
อาจจะแบบหาแบบในในในแบบในแอคแบบใน X ว่าแบบคนนั่งข้างๆเราอะแต่งตัวสีอะไร
อ่า
แล้วเราก็สมมติอันนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม
แต่งให้ขัดกับเขา
พอนี้เป็นสีฟ้าคือแบบเหมือนแบบตอนแบบเริ่มเช้าเช้าแล้วคนจะมาเที่ยงเที่ยงก็แบบอาจจะมีสีแดงนิดนึงเป็นแบบ feel แดดออก
อืม
ตอนบ่ายๆก็แบบเริ่มร่มๆหน่อย ตอนเย็นๆก็แบบอาจจะแบบชมพูชมพูนิดนึง แล้วคนต่อไปทางซ้ายสุดก็คือเป็นแบบ
อืม
ดำไปเลย
ดำและแบบมืด
มืดแล้ว
กลางคืนแล้วต้องแบบหาเพื่อนที่นั่งข้างๆครับ
อ่า
อย่างนี้คือเป็นแฟนแต่ละโซนคือให้
อืม
make friend กันไว้เลย แล้วก็นัดกันเลยไว้เลยว่าเราต้องเฉดสีไล่ขึ้นมา
ใช่ ใช่จะได้แบบมีเพื่อนเพิ่มทุกคน ใช่เพราะว่าแบบ
อืม
คืออยากให้แบบแฟนคลับกี่หมื่นฟ้าเนี่ยแบบเป็น extrovert ไง
อ่า
อืม
คือเราจะเปลี่ยนจากคนที่ introvert เป็น
เหมือนเราเหรอ
extrovert ให้หมดก็ทุกคนต้องรู้จักกับเพื่อนข้างๆไว้นะครับ
อืมครับผม
อ้าว
อย่างนี้ก็ต้องมีแบบพวกกลุ่มดาวอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
เออจริงด้วยลืมคิดเลย
ไปไกลแล้ว
กลุ่มดาว
แถวบนสุดนะครับจะเป็นแบบ feel ดาว
อ่าอ่ะไล่มาไล่มาไล่ลงมา
อ่ะแต่ว่าบนวันนั้นอาจจะเป็นมีแบบ feel พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก่อน
อืม
พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ไล่มาเป็นดาว
อืม อืม
แล้วอาจจะเป็นแบบสีทองฟ้านิดนึง
อืม
ต่อด้วยก้อนเมฆ
อันนี้เก็บเงินค่าชุดที่ใครคะ
อืม
พี่โท
เอ้า
feel แปลอักษรไงครับ
อ๋อโอ้โหหนักเลย
ฟิลฟิล ฟิลอะไรนะ
หนักเลย
แปลอักษร
เอางี้ดีกว่าฝากให้แฟนๆมาเจอ ก่อนที่แฟนๆจะไม่มีระหว่างค่าตั๋วกับค่าชุดอะไรจะแพงกว่ากันแล้วตอนนี้
ครับก็ขอฝากให้พี่ๆทุกคนมาเจอกับพวกเราในงาน fan meet กี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่อง dress code เนี่ยจริงไม่ต้องเชื่อพวกเราหรอก
เดี๋ยวรอ official
เชื่อใจตัวเอง
จริง
ครับผมก็อยากจะพี่ทุกคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครกดบัตรไปได้ก็สามารถดูได้ทาง live stream ครับผมค่รับมาเป็นกำลังใจให้พวกเราแก๊งกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
ใช
อ่าวะสำหรับสำหรับเอ่อ special อีกกี่หมื่นฟ้า
อ่า
เห็นบอกใกล้ปิดแล้วใช่ไหม
อืมใช่ไหมครับ
คูก้าไหลบอก
ใช่แล้วครับใกล้แล้
บอกว่าบางส่วนได้เข้าห้องตัดไปแล้ว
ว
ใกล้แล้วเหลือแค่
ด้วย หนึ่งคิวเหรอ
หนึ่งคิวสุดท้าย
มัน special มันคือต้องหลังจากเป็นแฟนแล้วทีเนี้ยหลังจากเป็นแฟนแล้วมันจะรักขนาดไหน มันจะคลั่งรักขนาดไหนคะ
ก็คือ
นั่นนะสิก็ต้องไปรอดูกันนะครับทุกคน
แล้วแล้วน้องที่รักจะยังแบบแบ๊วๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบเผ็ดร้อนเหมือนที่ค้างไว้เนี่ย
มันก็
อัปเกรด
โอ้เป็นน้องที่รักแบบอัปเกรดเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าน้องที่รักโตขึ้นแล้ว
อ่า
อ่า
พี่หมื่นฟ้าล่ะคะ
พี่หมื่นฟ้าครับ
แก่แล้วพี่มือฟ้า
พี่หมื่นฟ้าก็โตโตขึ้นเหมือนกันครับผม
อ่า
พูดในเรื่องได้ไหม
ฮะ
พูดในเรื่องได้ไหม
ก็เล่าเลยถ้าเล่าโดนกูก็คูก้าก็ลงแค่หลังจากไลน์นี้
อ่าอ่าอ่าเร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 า จะเล่าอะไรใช่ก็จะแบบ
เออให้พี่นักกันเข้ามาพูดเลย
อืม
บอกพี่นักกัน
ครับผมก็แบบฝากติดตามเรื่องราวตอนกี่หมื่นฟ้าตอนที่ทุกคนโตขึ้นแล้วครับผม
เออ
ก็เรียนมหาลัยเนาะ
อือฮึอะไรอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วโตขึ้นนะครับก็เรียน
เรียน
เรียนรู้กันละกัน
เออ
มีเวลาให้เรียนรู้กันละกันแบบนานขึ้นครับ
แล้วแล้วแล้วบทเรียนครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่คะ
เป็นขนาดน่ารักน่ารักครับ
อ่า
อ่า
เพราะว่า
แล้วมันจะต้องปาดเหงื่ออยู่หรือเปล่า
ตอนนี้เหงื่อออกแล้วครับ
พอพอมันโตขึ้นแล้วมันยากไหมกับการทำงานต้อง connect บทอะไรเงี้ย
Connect บท
เออ
ก็ก็มีความยากมีความ challenge ครับ เพราะว่าแต่คือจริงๆแล้วมันก็
มันก็เออมันก็คล้ายๆแบบ
คล้ายๆ time time มันก็คล้ายๆ timeline ของพวกเรา
ใช่
ครับ ว่าแบบยิ่งยิ่งใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นก็จะยิ่งสนิทมากขึ้น
ยังไงคะ อ๋อยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรักกันเพิ่มขึ้น
ยิ่งสนิท ยิ่งสบายใจมากขึ้นครับ
อ๋อ
คือยังไงในซีรีส์คือไม่ต่างจากชีวิตจริง
ก็ถ้าถ้าแบบว่าแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้านับตามแบบว่าแบบแบบช่วงอายุละกัน
มือสั่นทำไมคะน้องกล้อง
เป็นช่วงอายุไงช่วงอายุของพวกเรากับไอซีรีส์ก็คือแบบไม่ได้ต่างกันเยอะ
แสดงว่าเรื่องราวเราก็ไม่ต่างกันด้วย
ครับเรื่อง
เพราะว่าเป็นแฟนกันแล้วไง
อ๋อในซีรี
ในเรื่อง
อ๋อในซีรีส์ใช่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 
ส์ใช่ใช่ใช่ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จบเลยเหรอจบเลยเหรอจบเลยเหรอ
จบเลย ไม่ก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
นานๆเจอกันทีซะหน่อย
ครับผมก็จะมีแบบก็จะมีปมใหม่ ๆ เข้ามา
ใช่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 
ในชีวิตพี่หมื่นฟ้าน้องที่รัก
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าปมนั้นจะเป็นปมอะไร
อ่า
เออแล้วความรักล่ะอยากรู้แค่นั้นเอง
ความรักเหรอครับ ความรัก
สีมันจะเป็นชมพูเฉดไหน
ควรสิมีสองคนเท่านั้น
อ๋อแสดงว่ามีมือที่สามเข้ามา
ส้ม
หรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่า
อ่า
ครับ
จริงปะ
ฮะพี่อยากร้องเพลง
เมื่อกี้ร้องอะไรอ่ะ
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น
ร้องเพลงเดียว
อ๋อแค่แค่อยากลองเพลงเฉยๆ
ครับผม ครับ
อ่า
ไม่มีนัยยะอะไรเนาะ
ใช่ ไม่มีนัยยะอะไรครับ
อ่ะพี่ถามเลยวันนี้พี่โทรจีบน้องก้องหรือยังวันนี้ได้จีบเขาแล้วหรือยัง
จีบเหรอครับ จริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ได้คุยกับน้องก้องเลย
อ่าให้คุยหนึ่งประโยคเนี่ย
อ๋อได้ครับผม น้องก้องเปิดแพ็คให้พี่หน่อย
คุยแล้ววันนี้หนึ่งประโยค
อ๋อใช่คุยคุยแล้วคุยแล้ว
ว่าคุยว่าอะไรคะ
บอกว่าแบบคือผมเปิดเกมมาใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็ให้น้องก้องเปิดแพ็ค
ไม่เราเปิดเกมไม่ให้เขาเปิดใจให้เราหรอ
โอ้โหก็ให้ก็ให้น้องก้องเปิดแพ็คให้ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบได้ตัวดีๆมาอย่างนี้ก็ดีใจมากๆ
อืม
แต่ว่าได้ตัวซ้ำนะ
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับผม
พอเป็นกล้องอะไรก็ได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อะไรก็ได้เลย
อืมยังไงคะ
ครับผม
เป็นยังไงคะ
ก็สสนุกดีครับผม
อ่าเราแบบเราวันนี้เจอพี่เราเป็นยังไงบ้าง
เออ MC พี่โทนะ
ตอนเช้าเนี่ยพี่โทจะเป็น feel แบบว่าแบบเอาปากกา
ทำไม
อะไรอ่ะ
เป็นยังไง
เป็นทรงผม
ผมฟูฟู
อ่า
จะแบบว่า
เออ
ชึบลงมาอย่างนี้
แล้วหล่อไหม
เป็นแบบทุกคนเคยเห็นนั่นไหมที่เขาบอกว่าเอาปากกาหล่อ
อันนี้บัตรเป๋อะ
แล้วสรุปคือเขาหล่อใช่ไหม
ก็หล่อก็หล่อ
เออ
อ่ะเป็นอะไรเหรอ
อ๋อร้อนร้อน
อ่า
ครับเรายังไงต่อครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเจอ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 เล่าแบบเล่าเรื่องราวเราไทำลายมา
เล่าเรื่อง
อันไหนพี่โทช่วยเล่าให้ก่อน
ย่อด้วยนะ
ไม่คือพี่
เล่าเรื่องย่อด้วย
คือพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
หมายถึงว่าพี่โทเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เห็นตัวเขา
อ๋อจ่ริงๆก็มีรูปไปนะตอนเป็นอัลปาก้า
ใช
แล้วจะโพสต์ลงโซเชียลเหรอ
ถ่ายไว้เหรอ
ถ่ายไว้เป็นวิดีโอเลย
ตอนรถตู้นะ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริง
เราจะได้เห็นไหม
ทุกคนจะได้เห็นไหม
ไม่ได้เห็น
อ้าว จะดูคนเดียวเหรอ
อ่ะอ่ะบอกความจริงก็ได้ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ <laughs> แกล้งพี่โทเฉย
ตกใจ
ทำไมไม่ถ่ายล่ะเราอยากเห็นคนเดียวเหรอ
ๆไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันเช้าครับผมก็ง่วงเหมือนกันก็เลยนอน
ไม่น้องก้องไม่ง่วงนะ คือแบบพี่พี่นอนอยู่ใช่ไหมพี่ก็ได้ยินเสียงน้องก้องแบบเจียวเจ้าเจียวเจ้าเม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 ากับพี่นักการอยู่
ก็เมานิดนึง
ไม่นิดนึงนะ ทั้งทั้งทริปเลยนะ
ไม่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 
อืม แล้วเราจะไม่คิดจะแบ่งความหล่อที่เราเห็นให้คนอื่นดูบ้างเลยเหรอคะก้อง เราจะเก็บไว้คนเดียวเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวมีคลิปเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน
เอออ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยแล้วก็ฝาก EVERPINK อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็อย่างแรกเลยขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผมก็สามารถดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอฉีอีครับมีอยู่ 12 ตอนนะครับ แล้วก็ขอฝาก Your Sky of Us Special Episode ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ครับผม
ครับแล้วก็สามารถดูกี่หมื่นฟ้าเวอร์ชั่นปกติได้นะครับทาง YouTube Mandee Channel นะครับผม
ใช่ครับผมตอนนี้ก็กลับมา rerun แล้ว
ใช่แล้วก็
ขอฝาก
แฟนนี้
fan meet ของกี่หมื่นฟ้าได้นะครับผมก็เป็นที่จะใกล้ถึงแล้ว บอกเลยว่าคือ
โอ้ยเร็วมาก
fan meet เนี่ยสนุกมากๆม่วนจอยมากๆ แล้วแบบคือมีเพลงแบบหลาย ๆ แบบมากๆเลยครับก็คือว่า
อ่าใช่มีหลายแนว
ใช่เชื่อว่าพี่ๆทุกคนแบบจะ enjoy แน่นอน
อยากขอบคุณแฟนๆไหมเพราะว่าบัตรก็โซเอาเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่แบบดีใจมากคือแบบว่าคือบัตรโซเอาเร็วมากคือแบบพวกเราก็ดีใจทุกคนครับเพราะแบบพอไปแบบเห็นบัตรโซเอาแล้วพวกเราก็เลยแบบอยากทำโชว์ออกมาให้ดีๆใช่เพราะเราแบบเลือกโชว์กันมาแบบ
ครับผมบัตรโซเอาเร็วมาก ตั้งใจ
คือทุกคนแบบ request กันเองว่าแบบแต่ละคนแบบอยากทำอะไรอยากแบบเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับผมทุกคนแบบ request เองหมดเลย
ใช่แบบเลือกเพลงอยู่แบบ เกือบอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันตอนเลือกเพลงกัน
อืมแบบมันต้อง research ไง
ใช่ว่าแบบอยากทำอะไรอันไหนดี
อืมครับแต่พอแบบมาเลือกเพลงแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออแบบเราอยากทำให้ fan meet เนี้ยเต็มที่ที่สุดเลยครับ
อ่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่อยากมาเจอพวกเราทุกคนด้วย
ครับผมไว้มาเจอกันนะครับ
ฝาก EVERPINK หน่อยบอกแฟนๆว่ามาเจอกันก็ฉีด
ครับ
EVERPINK มาเจอได้อ่ะ
จะมีผลงาน
อ่ะเอาเลยครับ
เอากันเอากันเอากัน
เอาเลยครับ
ครับผมก็ขอฝาก
แทรกโฆษณาให้พี่โทแป๊บนึงนะคะ
ขอฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับ ก็จะมี Pilot Magic Lover นะครับผมมีพี่จิมมี่โอมพี่เก่งน้ำปิง แล้วก็โทมัสก้องครับ ก็ขอฝากพ่อมดตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็
ใครเป็นพ่อมดคะเราไม่ได้เป็นไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิ
เอาเอาเราเป็นพ่อมดไง
ไม่พี่โทบอกคนนี้
คนนี้
อ๋อ
ครับผมผมเป็นคนธรรมดาครับ ก็
เป็นคนธรรมดาอะไรคะ
เป็นคนธรรมดาที่ธรรมดาจริงๆ
เศร้า เศร้าเหรอ
ไม่ได้เศร้าก็คือแบบ
อ๋อ
แต่คือก็ไม่เศร้ามากเท่าไหร่ เพราะว่าก็แบบเราไม่ได้เกิดมาเป็นพ่อมด เราถ้าเกิดว่าเรา
แต่เรามีพ่อมดเป็นของเราเองหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามดูครับผม ก็ถ้าเกิดว่าแบบพ่อมดไม่มีคู่
เออ
พ่อมดก็จะเป็นแมว
spoil หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ spoil บอกใน teaser แล้วบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าพ่อมดแบบหาคู่ไม่เจอภายในนี่นี่นี่
แต่ แต่พ่อมดน่าจะใจไม่ว่างแล้วอะค่ะน่าจะเจอคู่แล้ว
ก็จริงๆก็น่าจะยังนะครับแบบเราอาจจะแบบไม่ชอบกันเฉยๆในอาจจะไม่ชอบกันก็ได้ในเรื่องอะ
อืมอืม
แต่ชีวิตจริง ชีวิตจริงเราสนิทกัน
ใช่
อื
ใช่
มอืมครับผมก็ขอฟัง Magic Lover ด้วยนะครับ
แล้วก็
แล้วก็ Unknown Lover นะครับ หรือเขาชื่ออันวา ก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากพระเอก Red Flag ด้วย แล้วก็ขอฝากน้องบลูด้วยนะครับ
เออ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับขอฝาก EverPink ด้วย <laughs> หนึ่งสองสามสุดท้ายนะครับขอฝาก EverPink ด้วยนะครับเป็นน้ำหอมสามกลิ่น อยากให้แบบพี่ๆทุกคนได้ลองใช้กันจริงๆ ก็คือหอมมาก ใครมาเจอพวกเราเนี่ยก็สามารถฉีด EverPink มาได้นะครับแล้วเดี๋ยวแบบเดินเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายว่าแบบ
เออกลิ่น นี้กลิ่นนี้
Sweet Nothings หรือเปล่า
ใช่จำพวก
So Spark หรือเปล่า
พวกเราจำกลิ่นได้
จริง
ล่าสุดเจอพี่พี่แฟนๆ
อืม
ฉีด skinship มา
เฮ้ย
จำได้เลย แต่ว่าไม่ได้ทัก
เอา
เพราะว่าทุกอย่างมันไปเร็วมาก
อ๋อโอเค
ครับ
ครับก็ขอฝากพวกเราโทมัสก้องกับทาง EverPink ด้วยนะครับ
ครับ
ดีวันนี้ไม่ฝากกันตรง
ในฐานะพรีเซนเตอร์น้ำหอมขอท่าฉีดน้ำหอมแบบ
ฉีดแบบแกรมๆอะค่ะซับเหงื่อหมายถึงว่าพัดลมแอร์อะไรอย่างงี้
อ๋ออยู่วันนี้เลยพอดี
อ๋ออยู่พอดีเลย
ไม่น่าหรอก
เข้มมาก
อาฉีดค่ะ
อ่าอ่าขอท่า
โทมัสกล้องขอภาพนิ่งด้านหลังนะกล้องข้างบนนะครับหนึ่งสองสามเอ้
นั่นหรอ
อืมบัง
ยแป๊บนึงนะ
น้องเอาฝาไหม
ฟัง
เออนั่นดิ
กล้องนี้นะหนึ่ง
มีสักขวดให้น้องกล้องไหม
ไอคิวจะกินแล้วหนึ่งสอง
คิวจะกินแล้วรีบถ่าย ตรงนี้ต่อนะคะ พี่เขาจะรีบถ่ายรีบ สองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะหนึ่งสอง